เวลา 14:50 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ประดิษฐานด้านหน้าโรงเรียน จากนั้นทรงเปิดอาคารธีรราชสุดา เป็นอาคารเรียน 5 ชั้น ขนาด 20 ห้องเรียน ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในปี 2557 ขณะนี้การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว และได้รับพระราชทานชื่อว่าอาคารธีรราชสุดา โดยคำว่าธีรราชมาจากพระราชสมัญญาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนคำว่าสุดาหมายถึงพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โรงเรียนนี้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 2,973 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 178 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการใต้ร่มพระบารมี 70 ปีศรีอยุธยา อาทิ การดำเนินการอบรมของศูนย์โอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่าย 1 วิชาคณิตศาสตร์ของศูนย์ สอวน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 ซึ่งโรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็น1ใน 3 แห่งสำหรับจัดอบรมในกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้โรงเรียนได้สืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผ่านโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2544 ส่วนด้านวิทยาศาสตร์มุ่งเน้นการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติโดยสอดแทรกผ่านกิจกรรมต่างๆเช่นการศึกษาสิ่งแวดล้อมจากแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนโครงการโรงเรียนสีเขียวการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติ โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรวมและศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกจากนี้ยังได้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพวิชาภาษาจีนและศูนย์พัฒนาคุณภาพวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน โดยนักเรียนได้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือเนตรนารีเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ส่วนด้านศิลปะส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับบทละครพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 ผ่านการจัดทำละครเวทีการร่วมประกวดในโครงการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติซึ่งการศึกษาแบบบูรณาการนี้ส่งผลให้ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนมีผลคะแนน O-NET ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในระดับสูง และมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และยังได้รับรางวัลเหรียญทองในการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเมื่อเดือนมกราคม 2564 ที่ผ่านมาด้วย